สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะคะสำหรับคลิปนี้เราอยู่กันกับคลิป random นะคะ ดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ ในช่วงเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าดวงความรักของชาวธาตุน้ำนะคะ ใครที่เขากำลังสนใจคุณอยู่เนาะ แล้วก็อยากที่จะเดินหน้าเข้ามาในความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน ต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำเป็นคลิปพลังงานภาพรวมนะคะ ชาวราศีมีน กรกฎ พิจิกเนาะ คุณสามารถที่จะรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงได้นะคะ หรือถ้ารู้สึกว่าเรื่องราวพลังงานนะคะในคลิปนี้ตรงกับตัวคุณก็สามารถที่จะนำคำแนะนำจากไพ่ไปปรับใช้ได้เนาะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาดูกันเลยในส่วนของพลังงานนะคะของชาวธาตุน้ำนะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะคะ พลังงานของชาวธาตุน้ำนะ ไพ่ขึ้นพลังงาน 2 ดาบขึ้นมานะคะ Seven of Air จ้า มีพลังงาน 7 เหรียญนะคะ 5 ไม้เท้า แล้วก็มีพลังงาน The Moon นะคะขึ้นมานะ ต้องบอกว่าชาวธาตุน้ำในช่วงเวลานี้นะคะ มนว่าคุณมีความมั่นใจ ความเป็นตัวตนของตัวเองที่ค่อนข้างสูงนะ หลายๆคนอาจจะมีอีโก้อยู่ด้วยนะคะ เหมือนกับเราค่อนข้างมั่นใจและเป็นตัวของตัวเองอย่างเต็มที่เลยทีเดียวในช่วงเวลานี้ มันมีบางอย่างนะคะที่คุณจะเลือกทำตามสัญชาตญาณ ทำตามความรู้สึกของตัวเองนะคะ มีเรื่องราวบางเรื่องที่ทำให้คุณคิดมากเหมือนกัน อาจมีความวิตกกังวลนะคะ ถ้าพูดถึงในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้อาจจะเคยเจอกับสถานการณ์ที่ไม่ได้ตอบโจทย์หรือว่าเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจกับเราเท่าไหร่ มีเรื่องปกปิดปิดบังซ่อนเร้น และทำให้เรารู้สึกว่ามีความระแวดระวังเกิดขึ้นในช่วงเวลานี้ก็เหมือนกัน เหมือนกับเอาประสบการณ์ในช่วงเวลานั้นน่ะมาสอนใจเราอะนะคะ แล้วก็ทำให้คุณในตอนนี้มนว่ามีความระแวดระวังในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ฉะนั้นเวลาที่มีช้อยมีตัวเลือกเข้ามาเนี่ย พยายามที่จะค่อนข้างคิดเยอะ แล้วก็คิดให้ถี่ถ้วนประมาณนี้ มันมีพลังงานการศึกษาการเรียนรู้แบบค่อยเป็นค่อยไปแบบที่ต้องใช้ระยะเวลา คุณจะรอดูผลลัพธ์กับสิ่งที่ได้ลงทุนลงแรงทำไปก่อนหน้านี้อะค่ะ ช่วงเวลานี้เรารู้สึกว่าชาวธาตุน้ำกำลังประเมินดูสิ่งต่างๆกับสิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงไปอย่างที่บอกเนาะ ทุ่มกายทุ่มใจหรืออะไรแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์หรือว่าอาจจะให้โอกาสในการศึกษาเรียนรู้ แต่ขอใช้ระยะเวลาในการค่อยๆประเมินช้อยหรือว่าตัวเลือกต่างๆก่อน มีพลังงาน2ดาบขึ้นมานะคะ โอกาสในเรื่องราวของ ความรักที่เรารู้สึกว่าคุณอาจจะมีความลังเล มีความสับสนในการตัดสินใจ ไม่รู้ว่าเราควรที่จะเลือกใน way ไหนดีถึงจะตอบโจทย์ความต้องการของเราจริงๆ ประมาณนี้นะคะ คือชาวธาตุน้ำเนี่ยอยู่ในภาวะความลังเลสับสน เพราะอาจจะด้วยมีโอกาสมี choice เข้ามา ให้เลือก แล้วก็ ตัวคุณเองก็มีความระแวดระวังอยู่ใน step หนึ่งแล้ว ในระดับหนึ่งแล้ว ฉะนั้นก็เลยคิดวางแผนว่าเราควรที่จะต้องเลือกให้ดีที่สุดอะนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูซิว่าจะเป็นอย่างไรบ้างในส่วนของพลังงานของชาวธาตุน้ำเพิ่มเติมนะคะ ชาวราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกนะ พลังงานเพิ่มเติมนะคะ จะเป็นอย่างไรเอ่ย มีพลังงาน 7 ถ้วยนะคะขึ้นมานะ The Hanged One ค่ะ มีพลังงาน 10 เหรียญนะคะ The Hermit นะ แล้วก็มีพลังงาน 6 ไม้เท้านะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ ตัวชาวธาตุน้ำคุณมี choice มีตัวเลือกจริงๆนะคะ แต่มนว่าคุณไม่ได้รีบร้อนหรือว่าไม่ได้มีการรีบเร่ง ในการคิดในการตัดสินใจเกี่ยวกับ choice ตัวเลือกต่างๆเนาะ มีโอกาสทางความรักที่เรารู้สึกว่าคุณจะได้เลือกอะโอกาสที่น่าจะเป็นไปได้จริงๆ สามารถจะไปกันต่อกันได้จริงๆ มีโอกาสมีหนทางเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวค่ะ 7 ถ้วย ตัวคุณก็ เอามาประเมินเอามาคิดแหละว่าอันไหนที่แบบว่าจะสามารถที่จะเกิดขึ้นกับคุณได้จริง choice ตัวเลือกไหนที่จะโอเคจริงๆอะนะคะ เพราะว่าคุณมีเป้าหมายมี plan ในใจแล้วว่าเราอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์ในรูปแบบไหน หรือว่าใครที่น่าจะตอบโจทย์เราจะต้องมีคุณสมบัติอะไรยังไง หรือว่าทิศทางต่างๆเหมือนว่าเวลาที่คุณตั้งเป้าหมายอะไรแล้วอะ ตัวชาวธาตุน้ำเองค่ะ คุณค่อนข้างมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มี passion แม้ว่าจะมีปัญหา มีอุปสรรคอะไรต่างๆมากมาย มันว่าคุณพร้อมที่จะ ใส่ความพยายาม ใส่ความตั้งใจ แล้วจะไปจนถึงจุดนั้นได้นะคะ คุณมีเป้าหมายที่มันชัดนะ แล้วก็เรามองว่าช่วงเวลานี้คุณอยากโฟกัส ให้เวลากับตัวเองอย่างเต็มที่เพื่อเรียนรู้ว่าเรา ต้องการอะไร มีอะไรที่เราอยากเรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติม มีอะไรที่เราอยากจะเข้าใจมันอย่างถ่องแท้มากยิ่งขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องของการเป็นตัวตนของตัวเอง งานอดิเรก สิ่งต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่โฟกัส สิ่งที่สนใจนะคะ ตัวคุณนิ่งมากขึ้นนะ แล้วก็ให้เวลากับตัวเองได้คิดทบทวนเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ มากๆเลยทีเดียวนะคะ ช่วงเวลานี้เป็นโอกาสในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ การเติมเต็มอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเลยทีเดียวค่ะ มีจุดที่ทำให้คุณรับรู้ความรู้สึกได้ว่าเราได้นิ่งอยู่กับตัวเอง ใช้สติ มีสมาธิกับตัวเองมากขึ้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์นะ แล้วก็มนมองว่าคุณอาจจะตั้งเป้าหมายในเรื่องราวของการแบบคนที่จะเข้ามาเติมเต็มความรู้สึก เข้ามา support อะไรหลายอย่างได้ดีจริงๆ รวมถึงในเรื่องของการเงิน ความมั่นคงในชีวิต อันนี้มนว่าเป็นเป้าหมายหลักของตัวคุณเลยทีเดียว การประสบความสำเร็จ Success กับสิ่งที่วางแผนหรือสิ่งที่ ตั้งใจไว้นะคะ คือเรารู้สึกว่า หลายคนนะ ชาวธาตุน้ำหลายคนมีแผนในเรื่องของการศึกษาการเรียนต่อแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีโอกาสในเรื่องราวดีๆที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะเรารู้สึกว่าคุณเนี่ยมีพลังงานของความพยายาม ความอุตสาหะ ความตั้งใจ มากๆนะคะ กับการต่อยอดหรือว่าพัฒนาตัวเองในหลายๆด้านนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต้องบอกว่าวันนี้ที่มนอ่านคลิปเนี่ยอยู่ในเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะเป็นคลิป timeless เพื่อนๆก็สามารถเข้ามารับชมเมื่อไหร่ก็ได้นะ เรามาดูกันนะคะว่า พลังงานของคนที่เขา กำลังสนใจคุณเนี่ยแล้วก็กำลังจะเข้ามานะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย พลังงานนะคะของคนที่เขากำลังสนใจคุณอยู่นะคะ ชาวธาตุน้ำ มีพลังงานสี่ไม้เท้านะคะ มีพลังงาน1ดาบนะคะ พลังงาน8ดาบค่ะ Justice แล้วก็มีไพ่ดาบขึ้นมาอีก1ใบนะจ๊ะ รู้สึกว่าคนคนนี้นะ น่าจะในตอนนี้นะคะ มีกำแพงทางความรู้สึกอยู่ประมาณนึงเลยทีเดียวนะคะ เขาคาดหวังนะคะ ความสัมพันธ์ที่มีความแฟร์ มีความยุติธรรมนะคะ ในเรื่องของการให้การรับสิ่งต่างๆเนี่ย รู้สึกว่าเขามองหาเนาะความสัมพันธ์ที่ตอบโจทย์ในเรื่องราวของความแฟร์ หรือว่าไม่ได้มีใครได้เปรียบเสียเปรียบกันอะไรแบบนี้ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีความถูกต้องนะคะ ไม่ใช่แค่ถูกใจอย่างเดียว รวมถึง เขามองหาคนที่มีเหตุมีผลหรือตัวตนของเขาเองนั่นแหละ พลังงานก็ค่อนข้างที่จะคิดตัดสินใจอะไรด้วยเหตุผลไม่ค่อยใช้ emotion นำ ไม่ค่อยใช้อารมณ์มานำในการตัดสินใจแก้ไข กับปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตนะคะ ซึ่งมองว่าก็เป็นเรื่องราวที่ ดีนะ ค่อนข้างเป็นคนที่ ยึดมั่นในเรื่องราวของความถูกต้อง ความแฟร์ ความยุติธรรม แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจน กับ ความรู้สึกของตัวเอง เขารู้ว่าอะไรคือปัญหา รู้ว่าอะไรคืออุปสรรคอะไรต่างๆนะคะ เหมือนว่าคนคนนี้เขาก็แก้ไขอะไรอย่างตรงจุดนะ คือมองว่าในช่วงเวลานี้อาจจะมีกำแพงทางความรู้สึกสำหรับตัวเขา หรือมีเงื่อนไข มี condition อะไรหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มันเป็นทิศทางของโอกาสในเรื่องราวของความมั่นคง การต่อยอดนะคะ ในทิศทางที่แบบว่า ต่อยอดไปถึงความมั่นคงต่างๆที่เกิดขึ้นน่ะ สี่ไม้เท้านะคะ เขาคาดหวังถึงความสัมพันธ์ที่มันเป็นการ celebrate นะ เป็นพลังงานการลงหลักปักฐาน การแต่งงาน การมั่นหมายอะไรแบบนี้ รู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ได้มองความรักความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยหรือว่า ระยะใกล้แบบมันเป็นการมองไปถึงจุดที่เป็นระยะยาวเลยทีเดียวนะคะ หรือว่าไปจนถึงความมั่นคงที่อาจจะเกิดขึ้นได้นะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มันขอดูหน่อยว่าในส่วนของพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ จะเป็นอย่างไรอีกคนที่เขากำลังสนใจคุณอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ ชาวธาตุน้ำ ใครที่เขากำลังสนใจคุณอยู่นะคะ ขอดูพลังงานหน่อยนะจ๊ะ สามไม้เท้าค่ะขึ้นมา 5 ดาบนะคะ มีพลังงาน Curandera of Earth นะคะ มีพลังงาน 4 เหรียญนะคะ แล้วก็มีพลังงาน The High Priestess นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะ มีการทำตามสัญชาตญาณความรู้สึกของตัวเองนะคะ ค่อนข้างเป็นคนที่เดาทางได้ยากเหมือนกัน หลายๆคนในที่นี้นะมนว่าเขาอาจจะผ่านประสบการณ์อะไรหลายอย่างมา แล้วก็ ค่อนข้างที่จะเจอกับ อุปสรรคปัญหาเนาะ มนว่าเขาเลยพยายามคิดหรือว่าตัดสินใจทำอะไรด้วยความรอบคอบมากที่สุดนะคะ ช่วงเวลานี้พลังงานสี่เหรียญ ขึ้นมามนก็มองว่าเป็นลักษณะของคนที่พยายามจะคิดทุกอย่างให้มันละเอียดถี่ถ้วน ให้มันเกิดความรอบคอบจริงๆสำหรับการจะไปต่อหรือการเดินหน้าการ take action กับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ค่อนข้างมีเสน่ห์นะ แล้วก็น่าจะเป็นที่จับตา หรือว่าค่อนข้างที่จะดูน่าค้นหามีเสน่ห์มากๆเหมือนกันในช่วงเวลานี้สำหรับคนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นความรักเนี่ย ถ้าระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องของระยะทางหรือจังหวะการรอคอยเข้ามาเกี่ยวข้อง ในช่วงเวลานี้มนว่าเขาเก็บความรู้สึกเหมือนกัน คนอื่นก็จะเดาทางเขาได้ยากว่า เอ๊ะ คิดยังไง หรือว่าในตอนนี้สภาวะหัวจิตหัวใจเป็นยังไงบ้างแล้ว อย่างเงี้ย ก็จะรู้สึกว่าเดาทางได้ลำบากนะคนคนนี้นะคะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้เปิดเผยแง่มุมความรู้สึกของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ในส่วนของพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะว่าความคิดความรู้สึกนะของคนคนนี้ที่มีต่อชาวธาตุน้ำนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย ความคิดความรู้สึกนะคะที่มีต่อชาวธาตุน้ำ ชาวราศีมีน กรกฎ พิจิกนะคะ มีพลังงาน Temperance นะคะ King of Cups ค่ะ Justice ขึ้นมานะคะ มีพลังงาน Two of Wands Queen of Wands นะคะ มีพลังงาน The Emperor นะคะ ช่วงเวลานี้อยู่ในจุดของการที่มีโอกาสในเรื่องราวของการต่อยอดความมั่นคงนะ ความรู้สึกเขาเนี่ย เขามองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะ control ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะพัฒนาไปอยู่ในจุดที่มีความมั่นคงเกิดขึ้นได้นะคะ คือมองว่าคุณเนี่ยมีพลังงานบางอย่างที่เป็นเหมือนกับมีมุมมองในเรื่องราวของ partner คู่ชีวิต คนที่จะเข้ามาไปกันต่ออะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน สองไม้เท้าขึ้นมา พลังงาน partner ขึ้นมา การวางแผน planning คุณอาจจะมีคุณสมบัติอะไรบางอย่างที่ตรงตามที่เขา planning มาก่อนหน้านี้ หรือมีการวางแผนมาก่อนหน้านี้ด้วยก็ได้ค่ะว่าอยากจะได้คนแบบไหนเนาะในการที่แบบจะเป็นคู่คิดต้องใช้คำว่าคู่คิดเนาะ เพราะว่ามีการมองไปถึงมุมมอง planning การวางแผนในอนาคตที่มันแบบน่าจะเข้ากันได้ ไปด้วยกันได้ ไลฟ์สไตล์อะไรต่างๆ passion ความชอบต่างๆนะคะ แล้วก็มีพลังงานที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีนะคะ เขามองว่าคุณเนี่ยอาจจะอยู่ในจุดของการที่มีการพัฒนาตนเอง แล้วก็ในชีวิตสภาวะแวดล้อมคุณในตอนนี้น่าจะอยู่ในจุดของการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้น เช่นในรูปแบบของการที่มีการพัฒนาตัวเองนะคะ ยกระดับคุณภาพชีวิต เช่นได้งานใหม่ บ้านใหม่ คอนโดใหม่ อะไรแบบนี้ ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นข่าวดีและเป็นการยกระดับไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ คือมองภาพรวมเข้ามาเนี่ย ความรู้สึกนึกคิดที่มีต่อคุณนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของมุมมองทัศนคติอะไรต่างๆก็ได้ ยิ่งรู้จักก็รู้สึกว่าคนคนนี้ค่อนข้างดีขึ้นดีขึ้น มีมุมมองของการต่อยอดพัฒนาตัวเอง แล้วก็มีจุดมุ่งหมาย มีความมั่นคงด้วยนะคะ คือเขามองว่าคุณเป็นคนที่ทำงานเก่งนะ แล้วก็เป็นคนที่มีความแฟร์ตอบโจทย์เขาเลยอะ คือสมมุติว่าคุณจะเดตกัน sharing อะไรกัน มันว่าเขาจะเห็นได้ถึงความแฟร์ของตัวคุณนะคะ พลังงาน Justice ขึ้นมา มีไพ่พลังงาน King of Cups ราชาถือถ้วยเนาะ รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่คนคนนี้เขามีความรู้สึกว่าค่อนข้างจะ เขารู้สึกว่าคุณมีน้ำจิตน้ำใจต้องใช้คำนี้ มีน้ำจิตน้ำใจ มีความแบบชอบช่วยเหลือคนอื่น มีนิสัยที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นน่ะค่ะ เป็นคนที่ support ในเรื่องของจิตใจ การให้คำปรึกษาอะไรต่างๆได้ดีมากๆ รู้สึกว่าอันนี้เป็นภาพรวมพลังงานความคิดความรู้สึกของเขาในช่วงเวลานี้นะ เดี๋ยวมนขอดูหน่อยว่าเขาประทับใจอะไร หรือว่าสนใจในตัวคุณด้วยเรื่องราวของอะไรนะคะ เมื่อกี้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งแล้วเนาะ ใจอะไรในตัวชาวธาตุน้ำคะ Six of Swords Six of Pentacles การ sharing จริงๆนะ Seven of Pentacles นะคะ 8 เหรียญ 3 ไม้เท้าค่ะ มุมมองนะคะ 1 เหรียญขึ้นมาแล้วก็ไพ่ Hierophant นะคะ คุณมีมุมมองที่ดีนะ หรือว่าเป็นมุมมองที่สอดคล้องสอดรับกับความคิดของเขาในเรื่องราวของ partner ในเรื่องราวของคู่ชีวิตนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่ามันมีจังหวะมีพลังงานของ partner ขึ้นมา หรือว่ามีในเรื่องของมุมมองทัศนคติอะไรต่างๆ ที่คุณน่าจะตอบโจทย์เขา คุณเป็นคนที่โฟกัสกับเป้าหมายตัวเองได้ดีอะ แล้วก็เรามองว่ามันเป็นจุดที่น่าสนใจนะคะ คุณปล่อยวางกับปัญหาต่างๆ แล้วก็เป็นเหมือนกับโอกาสที่เข้ามาแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะให้พลาดออกไปนะคะ รู้สึกว่าหาคนแบบคุณก็ได้ยาก ถือว่าเป็นโชคดีของเขา อะไรประมาณนี้มันเป็นความรู้สึกแบบนี้ขึ้นมา คุณมีการ sharing นะคะ เหมือนว่าคุณชอบช่วยเหลือคนอื่นด้วยแหละ แล้วมันก็มีในเรื่องของการแชร์เรื่องราวการอัปเดตอะไรต่างๆ ที่มันเป็นประโยชน์สำหรับตัวเขาด้วยนะคะ รวมถึงเนี่ยมันมีในภาพรวมบรรยากาศที่แบบมันเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยไป มันว่าเขาชอบบรรยากาศในความสัมพันธ์นี้ด้วย แล้วก็ชอบบรรยากาศในการที่จะได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้คุณ มีแง่มุมที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็คุณมีจุดโฟกัสของตัวเองที่ค่อนข้างชัดนะ รวมถึงคุณแบบว่าไม่ค่อยไปจมอยู่กับปัญหาอย่างที่บอกเนี่ยไพ่พลังงาน Hierophant เวลาถ้ามีปัญหาคุณน่ะจะหาแนวทางในการแก้ไขปัญหานะคะ หรือว่า move on ไปจากปัญหานั้นโดยที่เราเคลียร์ปัญหานั้นๆน่ะนะ หรือหาจุดกึ่งกลาง หาจุดตรงกลางระหว่างปัญหานะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกัน คือรู้สึกว่าคนคนนี้เขาก็ค่อนข้างที่จะประทับใจอะไรในตัวคุณเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในส่วนของการ take action นะคะ ต่อจากนี้นะคะ จะมีการ take action อะไรมาถึงชาวธาตุน้ำบ้างนะคะ มาดูกันนะ มีไพ่พลังงาน 9 ดาบนะคะ Knight of Pentacles ค่ะ Page of Cups มีไพ่พลังงาน Knight of Wands นะคะ อัศวินถือไม้เท้าเนาะ เด็กถือไม้เท้า แล้วก็ 10 ไม้เท้านะคะ ต่อยอดมาในเรื่องราวของ passion ความชอบ ความพยายามอย่างหนักหน่วงมากๆ มีเกณฑ์ในการได้เริ่มต้น พูดคุยสานสัมพันธ์กันนะคะ ที่สำคัญเลยคือมันมีในเรื่องของการ support มีในเรื่องของการที่แบบจะช่วยเหลือซึ่งกันและกันในเรื่องที่ต้องการการ support จริงๆ หลายคนเนี่ยเหมือนว่าเขาอาจจะเป็นสายเปย์ในการที่จะเข้ามาดูแลคุณด้วยนะคะ คนคนนี้ค่อนข้างคิดเยอะ คิดวกคิดวนเกี่ยวกับเรื่องราวของคุณนะ มันมีพลังงานที่คุณจะรับรู้ได้ว่าเขาพยายามมากๆจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทิศทางหรือว่า outcome เนี่ยที่จะเกิดขึ้นนะคะในความสัมพันธ์นี้ระหว่างชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็คนที่เขากำลังสนใจคุณอยู่เนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก็ขอใช้เป็นสำรับนี้นะคะที่ทาง outcome ที่จะเกิดขึ้นนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะ มีไพ่พลังงาน Seven of Swords นะคะขึ้นมานะคะ The High Priestess ค่ะ มีพลังงาน Page of Wands นะคะ มีพลังงาน Seven of Cups นะคะ แล้วก็เป็นพลังงาน 3 ดาบนะคะ มันมีในเรื่องของการฮีลจิตฮีลใจเนาะ พลังงานก่อนหน้าถ้ารู้สึกว่ากังวลมีความระแวดระวังนะคะ มันว่าช่วงนี้ก็ยังมีอยู่ คือมองกันเป็นโอกาสเป็นช้อยเป็นตัวเลือกนั่นแหละ แต่มีจุดของการได้เริ่มต้นสานสัมพันธ์กันด้วยอะนะคะ จริงๆก็มีจุดในการได้เริ่มต้น แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าขอดูไปก่อน ยังเดาทางได้ยากลำบาก และยังรู้สึกว่าเดาใจอีกฝ่ายไม่ถูกอะค่ะ แต่ลักษณะของทิศทางของ outcome มันว่าเป็นการเปิดโอกาส การเป็นช้อยตัวเลือกนะคะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์และพยายามฮีลจิตฮีลใจรักษาความรู้สึกของตัวเองให้อยู่ในระดับที่มันโอเคอะถ้าก่อนหน้านี้เรามีสถานการณ์หรือความผิดหวังความเสียใจนะคะเกิดขึ้นมาเนาะก็ไม่ได้มองว่ามันราบเรียบไปเสียทั้งหมดนะเรารู้สึกว่ามันมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดแล้วก็อาจจะมีเรื่องที่คุณรู้สึกว่าผิดหวังจากที่คาดหวังด้วยอะนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นเรื่องราวของอะไรนะคะชาวธาตุน้ำมาดูซิว่าเรื่องอะไรที่คุณต้องฮีลจิตฮีลใจนะคะ มีพลังงาน4ไม้เท้านะคะ มีพลังงานเด็กถือเหรียญ มีพลังงาน The Emperor นะคะ 10 ดาบนะคะ แล้วก็มีพลังงาน 5 เหรียญ มันมีความรู้สึกว่าบางอย่างเนี่ยในเรื่องราวของความมั่นคงหรือสิ่งต่างๆที่เป็นการเริ่มต้นเนี่ยมันบางทีเนี่ยบางสถานการณ์มันอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่คุณต้องการหรือว่ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ยังไม่ได้เติมเต็มความรู้สึกของเราได้ขนาดนั้นนะยังมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ได้ตอบโจทย์ไปเสียทั้งหมดน่ะค่ะแต่มันก็มีพลังงานที่แบบเป็นการเริ่มต้นที่ดีเกิดขึ้นมาแหละคุณมองว่าช่วงเวลานี้ก็ฮีลจิตฮีลใจจากสถานการณ์อะไรเก่าๆด้วยก็ได้หรือว่าจากสถานการณ์ใหม่ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นไปอย่างที่คิดนะคะแบบ 100% ประมาณนี้มันอาจจะได้ครึ่งเดียวอะไรประมาณเนี้ยคือคุณก็อาจจะต้องมาฮีลตัวเองปรับสมดุลปรับ balance กับตัวเองในเรื่องราวของความมั่นคงต่างๆนะคะคือเรารู้สึกว่าเราอาจจะไปโฟกัสที่ความมั่นคงของตัวเราเองก่อนก็ได้นะในความสัมพันธ์เนี่ยถ้าคุณฮีลจิตฮีลใจให้มันอยู่ในระดับที่โอเคแล้วนะคะมันก็มีทิศทางที่เป็นการเริ่มต้นดีๆนั่นแหละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่เขาอยากที่จะให้คำแนะนำอย่างไรกับคุณบ้างนะคะในช่วงเวลาต่อจากนี้นะ สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะไพ่อยากที่จะให้คำแนะนำอย่างไรกับคุณบ้างคะ มีไพ่พลังงาน Queen of Cups นะคะ ราชินีถือถ้วยเนาะ 5 ดาบค่ะ 5 เหรียญ มีพลังงาน 6 ดาบนะคะ มีพลังงาน The Star แล้วก็ The Devil นะจ๊ะ มันขออีกหนึ่งใบ มีไพ่ขึ้นพลังงาน 3 ถ้วยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ช่วงเวลานี้มนว่าคุณต้องปรับฟื้นฟูสภาพจิตใจของตัวเรานะ มันมีพลังงาน The Star ขึ้นมาค่ะ ให้อยู่ในจุดที่พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่ พลังงานการ Healing นะคะ กลับมาอยู่ในจุดที่สมดุลแล้วมันจะมีโอกาสของความหวังอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาเนาะ มันมีบางอย่างแหละที่เป็นสิ่งเร้าที่พันผูกคุณอยู่รู้สึกว่ามันเป็นพันธนาการบางอย่างนะคะมนว่าหลายอย่างมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ของเราในเรื่องของการเติมเต็ม แต่เราถึงจุดของการที่เราต้อง move on ออกจากปัญหาอะไรบางอย่างแล้ว เพื่อที่จะได้เดินไปข้างหน้ากับความหวังอะไรใหม่ๆของเรานะคะ มันมีเงื่อนไขมีข้อจำกัดอยู่นะ แต่มองว่าคุณอาจจะต้องใส่ใจแล้วก็โฟกัสกับความรู้สึกของตัวเองในช่วงเวลานี้ด้วย รวมถึงการที่ไม่ได้ปิดโอกาสในการได้เรียนรู้ได้ศึกษา หรือว่าเราอาจจะปรับพลังงาน ปรับบรรยากาศนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ด้วยการที่เราออกไปมี community มีเพื่อนใหม่ๆ เพื่อสร้างพลังงานบวกพลังงานดีๆนะคะ จริงๆมนว่าคุณมีพลังงานการ celebrate การเฉลิมฉลองนะคะ ในแบบที่คุณรอคอยอยู่นะ ประมาณนี้นะ ชาวธาตุน้ำ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีลัคนาราศีอะไรบ้างนะคะ จะมีลัคนาราศีอะไรเอ่ย มาดูกัน มีชาวราศีมังกรนะคะ ชาวพิจิกค่ะ ชาวมีน แล้วก็ชาวพฤษภนะคะ ประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ มนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาพบกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ